โอเคครับก็กลับสวัสดีครับอยู่กับช่องผมเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map เบสบอลนะครับ คุณอยากรู้ไหมครับ ผมได้เคียวมาจากไหน นี่เลยมันต้องร้าน คาวบะเป็นร้านที่รับกดผล กด game pass และ map อื่นๆ มีทั้ง เบสบอล เบสบอล ผล Blox Fruits และ map King Legacy ถ้าใครสนใจ ไม่ต้องถามครับ ไปค้นเอาเอง rate 6.5 ใครชอบก็ไปซื้อเลย ซื้อเลย ที่ร้านข้าวบะ ไปซื้อกันเลยนะครับวู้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 โอเคกลับมาอีกครั้งสำหรับ map เบสบอล วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ เป็นไงให้ดูของก่อนเลยของมีแค่นี้ครับ มีแค่เคียวนะที่ผมซื้อมา ไม่ได้ซื้อหรอกผมไปเล่นกิจกรรมเข้ามานั่นแหละมันไม่เชิงซื้อหรอกครับ แต่ผมก็ซื้อดาบยรุนะครับ ในแบบ Blox Fruits ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเลยกันเลย อ้าวเฮ้ยผิด map เฮ้ยผิด map แล้วเฮ้ยผิด map โอเค กลับมาแล้ว โอ้ยหายไปตั้งนานเลยอ่ะงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอเคเราก็มาแล้วนะครับจังหวะนี้มาเลยมาเลยหุยหุยอุ้ย skill อะไรอ่ะอย่างที่เลยอะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้มา โอ้ยแล้วก็ ยืนเฉยๆไปนะครับ ยืนเฉยๆนะครับ ยืนไปเลยครับ ยืนไปเลยเขาอย่าให้เขาตีบอลมาหาเราเอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้เขานะครับ นี่อันตรายมาก อุ้ยเฮ้ยเขาตีกันโคตรรัว เฮ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ เฮ้ยตายแล้วครับ ต้องหนีแล้วเอ้ยตายอีกแล้วอีกหนึ่งคน ผมไม่อยากตายเลยตอนเนี้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเฮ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 ้ยอะไรล่ะ เขาตีบอลมาแล้วครับ จังหวะนี้เอ้ยมันอยู่ใกล้ทำไมเนี่ยเอ้ยอย่าไปดิครับอย่าไปดิครับเอ้ยอุ้ยไม่เอ้ย เมื่อกี้ผมรีบเกินนะครับเออเหอะเอ้ยอะไรเนี่ยอีเวนต์อะไรเนี่ย เฮ้ยอีเวนต์อะไรเนี่ยโอ้ยตั้ง14 วิ รอไปครับรอไป นั่งเอ้ยอุตส่าห์ไอ้นี่ละ คนนี้เอ้ยคนนี้เขาเจ๋งว่ะ ใช้อุ้ยไปอ่ะพอที่เหลือเบคอนกับ เอ้ย นูบชนะ ใครวะก็เบคอนหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เลื่อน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 ใครนะน่าจะ คนนี้น่าจะชนะสูงสุดแหละ มาแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วอุ้ยอุ้ย รูป skill อังอันอุ้ยนึกว่าเขาจะตีมาหาเรา ผมไม่ชอบแบบนี้เลยมันมืดเกิน ผมจะได้ฆ่าใครไหมเนี่ยเป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือต้องฆ่าคนให้ได้1คนนะครับเพราะว่าผมก็เล่นกากชิบหายเลยนะครับ เล่นกากแบบโคตรกากแบบโคตรกากเลยนะครับมาแล้ว ฮึบ ฮึบมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วอึ๊บมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ย skill อุ้ยอุ้ย skill โคตรเท่ ผมจะเก็บตังค์ซื้อบ้างแล้ว จังหวะนี้อุ้ยเขาตีโต้กันนะครับเขาตีโต้กันไม่ได้แล้วไม่ได้อึ๊บอย่ามาอยู่ใกล้ครับอย่ามาอยู่ใกล้ เฮ้ยตี ตี ตี ตีอุ้ยเขาแม่งโคตรเก่งเลย ผมแม่งก็ไปตีหาเขาอยู่นั่นแหละ เอามันครับเอาไหมเอาไหม จนกว่าเราจะคิวคนครับก่อนที่จะไปตาต่อไปเรามาซื้อเรามาสุ่มกันเลยผมได้ฟรีนะเนี่ยเฮ้ยได้ดาบดาบอะไรเนี่ย ได้ดาบ เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่แต่ใช้เคียวดีกว่าดีกว่า ไปมาเป็นดาต่อไปกันเลย เฮ้ยลงมาแล้วครับ อุ้ยผมไม่อยากอยู่ใกล้ใครเลยเนี่ย เชื่อใจไม่ได้สักคนอุ้ยตายต่อหน้าผมเลยดีนะ เฮ้ยไม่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 อู้ตายอีกแล้วไม่ไม่นะ มาครับได้ลงอีกตาแล้วโอ้โห โอ้ยขี้มือเฉยเลยโอ้โห skill อีกแล้วเว้ยอย่ามาทางผมขอร้องขอร้อง ขอให้ผมได้ kill สักคนหนึ่งคลิปก็จะจบเลย มาแล้วโอ้ยอย่ามาทางผมนะเอ้ยมันออกไปได้ด้วยเหรอแล้วมันออกไปได้เย่ ผมจะได้อยู่คนเดียว ฮึบ yes ชิป เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเอาค้าง เฮ้ยไม่ค้างละไม่ค้างละ เฮ้ยคิวได้หนึ่งคนแล้วครับโอเค เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเลย ปึ๊บ ต้องมีคนตายโอเคมีคนตายแล้ว กดปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับ มาดิ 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 เฮ้ยเฮ้ยมาดิ อุ้ย ตาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป้าหมายของเราก็แค่ฆ่าแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับ ผมนี่โคตรกากเลยครับ ผมต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ มี ไอ คำแนะนำดีๆนะครับ ก็อย่าลืมแนะนำผมได้นะครับ เพราะผมนั้นก็กากชิบหายเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จูบมัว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 